ดีนะคะ 8 โมงนะคะ เกือบจะ 9 โมงเลย แมวผัดคะน้านะคะ ใส่พริก ใส่น้ำมันหอย ใส่หัวเทียมลงไปผัดฉ่า ฉ่าสองฉ่านะคะ กรอบหรอย แต่ยายแมวจะทำผักก่อนนะคะ นี่ยายแมวแช่น้ำไว้แล้วกันนี่ แต่ว่าต้องล้างอีกทีก่อน เพื่อมันมีตัว แต่ยายแมวจะทำ บะอ่อนนี่แหละ อ่อน แต่อ่อน ยายแมวต้องล้างก่อนนะคะ เพื่อ เดี๋ยวยายแมวจะแช่น้ำเกลือสักแป๊บนะคะ ทำเนี่ย กลัวมันมีตัวนะคะ กระดุกกระดิก กระดุกกระดิก ก้านไม่ต้องลอกเลยนะคะ เพราะอ่อนมากเลย ผัดน้ำมันหอยกินร้อนๆ วันนี้น้องสาวมันฝากแกงขี้เหล็กจากภูเก็ตมาให้แล้วนะคะ วันนี้ยายแมวไม่ต้องแกง ครึ่งหม้อฝากมาให้ วันนี้พี่บ่าวก็ไปภูเก็ตกันเดี๋ยวว่า นี่ ก้านไม่ต้องลอกเลยนะคะ แหละอ่อนๆ กรอบด้วย ผัดสองทีก็ได้เลยนะคะ ข้าวต้มข้าวก็มีนะคะวันนี้ แต่ผัดกินข้าวต้มข้าว แต่พี่บ่าวฟันไม่ดีก็ไม่อยากให้กิน ยายแมวเสียดาย นี่ขนาดยายแมวตัดนี่นะ ยังคมว่ายังนวลนิ่ม ถ้ามีตัวยายแมวเมาไหม เดี๋ยวเรามาก็แลตัวไหนแมวทำเสร็จอีกแป๊บหนึ่งนะคะ นี่ยายแมวล้างแช่น้ำเกลือแล้วนะคะ นี่ยายแมวใส่หัวหอม หัวเทียมสับนะคะ แล้วก็พริก แล้วยายแมวใส่น้ำตาลทรายนะคะ น้ำตาลทราย เดี๋ยวน้ำมันใส่ในตาก่อนนะคะ แมวใส่น้ำมันในตาเลยนะคะ เดี๋ยวยายแมวใส่น้ำซีอิ๊วขาวนะคะ ซีอิ๊วขาว น้ำมันหอยนะคะ น้ำมันหอย ชูรสสักนิดนะคะ ชูรส เดี๋ยวรอน้ำมันร้อนได้ทีนะคะ ไปส่งชี่เลยนะคะ เดี๋ยวนะคะ น้ำมัน ตักขึ้นกินเลยนะคะ ตั้งไว้เย็นไม่หรอย เสร็จแล้วนะคะ กินในข้าวต้มเก่าแล้ว ไปนะคะ เสร็จแล้วนะคะ คะน้าผัดน้ำมันหอยค่ะ คะน้าผัดน้ำมันหอยนะคะ เสียดายต้องกินกับข้าวต้มขาว วันนี้หมดนะคะ ข้าวต้มขาวไม่เหลือ ถ้าเหลือก็ได้กินเนี่ย ร้อนๆ ยายแมวชอบกินนี่กิน แลนี่น่าเคี้ยว กรุบกรับ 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 ถึงไม่ใช่อาหารเราก็รับรองคุณภาพ ว่าถึงพริกถึงขิง พี่สาวซื้อมาแต่วานนะคะ แต่ว่ายายแมวไปหาหมอแต่ว่าไม่เลยไม่ได้ผัด เลยผัดวันนี้เสร็จแล้วนะคะ คะน้าผัดน้ำมันหอย